อย่างสูงนะคะ แล้วเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขมาดร.ผุษดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เวลาที่เข้าซูมหรือเวลาที่ท่านดร.ผุษดี ชี้แจงก็จะตั้งใจฟังค่ะ แบบเงี่ยหูฟังเลยตั้งใจมากเลย แล้วท่านก็น่ารักนะคะ ท่านก็บางครั้งท่านพูดแล้วท่านก็หัวเราะแล้วท่านก็เปลี่ยนคำพูดใหม่ เราคือพูดผิดพูดใหม่อะค่ะ เราก็เหมือนกับโอ๊ยเสียพลัง ตั้งใจฟังท่าน แล้วท่านพูดแล้วท่านก็เร็วอะค่ะ ท่านพูดเร็วมาก ท่านเก่งนะคะ แล้วชื่นชมท่านด้วย แล้วก็ศรัทธาท่านด้วยนะคะ ต้องขอขมาท่านนะคะ สำนึกผิดได้ค่ะว่าใจเรานี่ทำไมมันเร็วอย่างนี้นะ แบบเหมือนไปตัดสินท่านนะคะ แบบนี้ว่า อุ้ยทำไมต้องพูดใหม่ละอะไรอย่างนั้นนะคะ ต้องขอสำนึกผิดแล้วก็ขอขมาอย่างแรงเลยนะคะ ค่ะ สาธุค่ะ วันนี้เข้ามาส่งการบ้านนะคะ แล้วก็ชัดเจนแล้วที่ท่าน คุณเรือนแก้วอะค่ะ อธิบายอะค่ะ ว่าไม่กังวลแล้วค่ะ ส่งไปแล้วมันกดส่งไม่ได้หรืออะไรก็ตามเถอะ แบบว่าคือเราทำไปตามความเป็นจริง แล้วเราก็ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นค่ะ คือ จะเรียกว่าเป็นข้ออริยศีลหรือไม่ก็ไม่ทราบนะคะ คือคุณผู้ชายอะค่ะ คุณพ่อบ้านที่บ้านนะคะ จะต้องนัดคุณหมอไปผ่าตา ผ่าต้อกระจก แล้วเราก็ไม่อยากให้เขาไป ก็เลย แนะนำเขานะคะ ว่าลองใช้น้ำปัสสาวะสมุนไพรในตัวเนี่ยค่ะ หยอดตาดูไหม เพราะว่า เราแอบทำแล้วเราได้รับผลดีมาตลอด คือตัวเองเนี่ยเริ่มแอบทำตั้งแต่วันเกิดนะคะ ตั้งแต่เดือนเกิดเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็ ดูจาก YouTube แล้วก็ลองทำอะไรหลายๆอย่าง กระทั่งลองดื่มก็เคยลองแล้ว แล้วก็ได้รสชาติ พอเราทานอาหารปรับสมดุลเนี่ย ก็น้ำปัสสาวะก็จะจืด แล้วก็เหมือนอย่างที่ทุกท่าน เหมือนอย่างที่ได้ทราบอะค่ะ แล้ว ก็ลองให้คุณผู้ชายเขา หยอดดู เขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถหรอกต้องหยอดให้เขานะ แต่ไม่เอายาของเรา ต่อเอายาของเขาเอง <laughs> ก็บอกว่าตามใจก็ไปมีหลอดซื้อหลอดมานะคะ จากตลาดวิถีธรรมอะค่ะ ที่สำหรับจะหยอดตา ก็เขาก็ไปใส่มาแล้วก็หยอดให้เขา ทีนี้ความที่ว่าเวลาเราทำเนี่ย เราจะทำเองในห้องน้ำอะค่ะ แล้ว ทำในห้องน้ำเราก็จะอาบน้ำไปเลยอะไรไปเลยเราจะใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำแต่เขามานอนให้เราหยอดเนี่ยแล้วเขาก็นอนหลับตาพลิ้มเลยทีนี้มันก็เหนียวแล้วก็ติด เขาก็บอกว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ลาผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไลน์ถาม พี่เลี้ยงที่เคารพนะคะคือคุณหมอกันดาค่ะท่านก็บอกว่าก็ต้องเหมือนกับให้ มันจะต้องเหมือนล้างหน้าล้างตาไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เขาก็ลูกสาวก็บอกว่าให้ไปหาหมอไม่ดีกว่าเหรออะไรอย่างเงี้ยบอก ไม่เป็นไรเนี่ยแม่เคยทำแล้วแล้วแม่ก็ตาสว่างตาแจ่มเลยก็ตัวเองก็จะต้องคือก็จะอาการก็จะต้อเหมือนกันค่ะเพราะอายุ67แล้วนะคะ ก็พอทำแล้วแม่เคยเอาล้างตาด้วยนะใช้กับกระบอกล้างตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาลูกสาวเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาบอกแต่พ่อให้ไปหาหมอไม่ดีเหรอพรุ่งนี้หมอก็นัดจะไปพรุ่งนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็นึกในใจไม่อยากให้ไปเลยไม่อยากให้ต้องผ่าเลยเพราะเขาโทรมาเตรียมการว่าให้ไปล่วงหน้าก่อน2 ชั่วโมงอะไรทำนองเนี้ยค่ะก็เกิดความทุกข์เล็กๆขึ้นในใจแต่ก็ คือพอมาศึกษาตรงนี้แล้วก็จะรู้สึกว่าตัวเองใจเย็นขึ้นแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆคิดแล้วก็แนะนำเขาไปนะคะ ทีนี้ พอลูกสาวมาทักอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็นึกในใจว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้เขา ไม่ไปดีโชคดีมากเลยค่ะเมื่อวานนี้มีการสัมภาษณ์ท่านอาจารย์หมอเขียวชุมชนใช้น้ำปัสสาวะ แล้วเราก็เปิดซูมฟังอยู่ เขา ก็รีบมาต่อคือเขาก็ปล่อยให้เราฟังนะคะแต่เขาก็ทำ ไปต่อกับทีวีอะค่ะเครื่องใหญ่เลย ก็เขาก็ฟังตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะค่ะก็ยังนึกเลยอ้าวสนใจดีจังเลยตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังเรา ก็ฟังทางซูมของเราอีกส่วนหนึ่งก็ฟังเมื่อวานนี้ฟังทั้งวันจนกระทั่งเลิกรายการแล้วแล้วก็มีคลิปอื่นต่อเขาก็ฟังต่อไปอีกค่ะก็นึกดีใจว่าเขาหันมาสนใจแล้วแต่เราก็ยังไม่ไปกระตุ้นแล้วก็เร่งเร้าเขาก็คือไม่เร่งผลนะคะตามเทคนิคอะค่ะ แล้วก็ให้เขาดูนับหนึ่งที่ตัวเราก็คือให้ทั้งลูกสาวแล้วก็ให้ทั้งคุณพ่อเขาดูที่ตัวเราว่าเราทำแล้วเราได้ผลแล้วเรา ก็นิ่งขึ้นคือถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าเขาขัดใจเราเราก็จะรู้สึก ไม่ชอบใจและรู้สึกไม่ชอบเลยอ่ะแบบ โกรธเคืองแล้วก็ชังเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ ปรากฏว่าเขาเลื่อนหมอไปนะคะเพราะว่าลูกสาวไม่สามารถขับรถไปส่งได้มีงานเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เท่ากับว่าเราผ่านไปแล้ว1 วันที่เขาไม่ต้องไปพบแพทย์แล้วเขานัดอีกทีก็คือพรุ่งนี้อะค่ะ ก็เลยนึกในใจว่าอาจจะไปเจอแพทย์แล้วอาจจะไม่ต้องผ่าก็ได้อะไรเงี้ยคือเราพยายามทำจิตใจของเราให้คิดในทางบุญกุศลแล้วก็คิดในทางที่ดีแล้วเมื่อวานนี้เขามีโอกาสได้ฟัง ฟังเรื่องชุมชนน้ำปัสสาวะยาดีที่ทุกคนไม่รู้อะค่ะแล้วก็ฟังธรรมะ ท่านอาจารย์ หมอเขียวอย่างชนิดแบบตั้งใจฟังอะค่ะไม่เหมือนทุกครั้งที่เขาแบบว่าฟังแบบเหมือนเราเปิดฟังอยู่เขาก็ฟังผ่านไปผ่านมาแล้วเขาก็ยังฟังไอ้เรื่องราวทางโลกของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่น ฟังเกี่ยวกับข่าวสารเรื่อง เข้าซูมฟังเกี่ยวกับ เรื่องที่แบบว่ามันเศรษฐกิจอะไรอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งเราบอกว่าเราไม่จำเป็นแล้วนะอะไรอย่างนั้นนะคะก็ให้มาฟังธรรมะกันดีกว่าค่ะก็จะชวนเขา ทีนี้การที่เรา คิดอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเราทำใจได้ แล้วก็เหมือนไม่ไปเร่งเขาอะค่ะปรากฏว่าพอวันนี้เขา ก็เริ่มแอบหยอดของเขาเองอีกนะคะก็ยังนึกในทางดีนะคะว่า เขาก็ คงมีบุญบ้างอะค่ะที่ว่าฟังเข้าใจแล้วก็ฟังรู้เรื่อง แล้วก็ น้อมจิตใจให้มาเข้าทางนี้นะคะเนี่ยค่ะ ทีนี้ ก็คิดว่าจะคืออยู่ด้วยกันแบบเมตตากันนะคะเพราะว่าก็แก่กันไปด้วยกัน ก็ จะเมตตาเขาแบบที่ไม่บังคับอะค่ะ ก็คือว่าจะทำให้ดูแล้วก็ทำให้เขาด้วยอย่างเช่นตอนเช้าที่ออกกำลังกายเนี่ย ลูกสาวก็จะติงว่าแล้วจะนอนพอเหรอแม่ตื่นทุกวันเลยเพราะว่าเข้าซูมทุกวันเลยนะคะ ตี 4:30แล้วพอตอนหลังรู้ว่ามีธรรมะตอนเช้าตั้งแต่ตี 3:30อะไรตี 3กว่าๆอะไรเงี้ยประมาณตี 3:30บางครั้งก็ยังได้มาเปิดฟังท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็เป็นที่อัศจรรย์มากเลยนะคะบางครั้งเรื่องที่ท่านอาจารย์พูดเนี่ยบางครั้งมันก็ตรงกับ เรื่องที่ เรา คิดอยู่หลายๆเรื่องหรือว่าเราเป็นอยู่หรือว่าเราได้เคยทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้กราบขอขมาแล้วก็สำนึกบาปไปในตอนนั้นครั้งนั้นครั้งนั้น ก็คือทำให้เราได้มีโอกาสนะคะที่จะย้อนดูตัวของเราแล้วก็คิดที่จะสำนึกผิดในตัวของเราในทุกๆเรื่องทุกๆครั้งค่ะ ค่ะ ก็ ส่วนในเรื่อง คบหมู่มิตรดีก็คือเปิดรายการนี้เปิดตั้งแต่เช้าจน แทบจะไม่ได้ติดต่อกับคนอื่นแล้วนะคะแล้วจนกระทั่ง เมื่อวานนี้ ได้ให้พยาบาลมาเจาะเลือดให้คุณแม่อายุ94อะค่ะแล้วก็เอาเลือดไปตรวจแล้วคุณหมอที่ดูแลอยู่ก็บอกว่าคุณแม่ ขาดโปรตีน ค่าไตสูงแล้วก็ เหมือนกับค่าเลือดต่ำค่ะ ก็อยากให้ไปแอดมิด แต่มาทบทวนดูแล้วก็ปรึกษากันพี่น้องเนี่ยก็คิดว่า ไม่อยากให้คุณแม่ไปก็คือเรามีตัวอย่างจาก หมู่มิตรดีทั้งหลายที่เวลาเข้าสายด่วนนะคะ ก็คือดูมาตลอดน่ะก็บอกว่าเหมือนกับ เราต้องมีวิธีที่จะฟื้นฟู แล้วเราก็ได้เข้ามาอยู่ ในศาสตร์นี้แล้ว เราก็น่าจะช่วยเหลือคุณแม่ได้ เพราะว่า ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงอะไรนะคะ เหมือนกับ ลักษณะคือ มีจ้างคนมาดูแลด้วย2คนเลย แล้วก็ เป็นอาจจะเป็นเพราะว่า เหมือนกับคุณแม่ก็แก่แล้ว แต่ว่าถ้าเรายังสามารถฟื้นฟูได้ โดยทำอาหารหรือว่า โดยปรับให้คุณแม่แล้วก็ไป ทำตามวิธีนี้ก็น่า จะดีขึ้นกว่าที่จะเอาส่งเข้าไปแอดมิทที่โรงพยาบาลนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจกันในระหว่างพี่น้องอะค่ะ แต่เราก็อุ่นใจที่ว่าเราเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็ ทำไปตามธรรมชาติที่เราจะประพฤติปฏิบัติได้อะค่ะ ค่ะ วันนี้ก็อยากจะ ส่งการบ้านเท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ สาธุค่ะ
โมทนาคุณบุศกรค่ะ
สาธุค่ะ
ขอบคุณคุณอาบุศกรมากนะคะ ที่ให้ขุมทรัพย์ค่ะ จริงๆทั้งเรื่องหัวเราะนะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องการพูดเร็วเนี่ยคือเป็นขุมทรัพย์ที่อาจารย์หมอเขียวก็เคยให้นะคะ ยังมีอีกเรื่องนึงพูดไม่ค่อยมีจังหวะค่ะ คือพูดเพลิดไปเรื่อยเลยนะคะ
ไม่
คือฝึกมาหลายปีแล้วค่ะ แต่จริงๆก็ฝึกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เอาจริงเอาจังเหตุผลก็เพราะว่า ตอนไม่ค่อยได้ทราบผลกระทบอะไรเท่าไหร่ค่ะ ป้าแขกก็เตือนประจำนะคะ แต่ด้วยความที่เราอยู่กันสองคน แต่ตอนนี้เรารู้แล้วล่ะค่ะว่าเราสร้างความมึนงงให้คนอื่นนะ วิบากเราเราก็มักจะมึนงงประจำอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ให้ขุมทรัพย์ค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เป็นหมู่มิตรดีเลยค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนิดนึงค่ะ คือดร.ผุษดีนะคะ ก็คิดว่าคล้ายๆตัวเองเหมือนกันค่ะ ตัวเองก็จะชอบพูดในลักษณะนี้ค่ะ เป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนพูดเร็วอะค่ะ บางครั้งไปข้างหน้าพลึดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ขอขมานะคะ ค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
สิ่งที่ได้รับคือสิ่งที่เราทำมานะคะ
ค่ะใช่ค่ะอันเนี้ยค่ะจะพูดคำนี้ค่ะ
คุณบุษกรก็จะนึกถึงว่าเราเคยทำแบบนี้นะเราก็มาเห็นภาพข้างหน้าเหมือนเราเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะจะพูดคำนี้ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะสาธุค่ะ
เราก็ได้ ชดใช้ละได้ชดใช้แล้วรู้สึกคันหัวใจนะคะแต่ว่าท่านได้มาเล่าให้เราฟังนี่คือเรื่องของการที่ได้ล้างกิเลสตัวนี้นะคะเห็นแล้วก็จับได้ว่าโอ้มันเป็นเรื่องที่จะต้องล้าง แล้วท่านก็ได้ มาบอกเล่ากันนะคะบอกเล่ากัน ซึ่งการขอขมานี้จะทำกับเจ้าตัวหรือไม่ก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะ ไม่สามารถมีโอกาสมานั่งพูดกับดร.ผุสดีตรงนี้เหมือนที่คุณบุศกรได้มีโอกาสก็อาจจะคิดในใจเราก็ได้นะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราได้ไปเพ่งโทษถือสาใครอยู่ สิ่งนั้นแหละค่ะเราเคยทำมานะคะข้อที่หนึ่งให้นึกมาเลยว่า ไม่ทำชาตินี้ก็ชาติอื่นๆชาติก่อนๆนั่นแหละเราได้ทำมาเราจึงรู้สึกสะดุดกับสิ่งนี้ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่านั่นคือกิเลสของเรานะนั่นคือกิเลสของเราเราก็ล้างที่เรานะคะล้างที่เราทีนี้ ถ้าเรามีโอกาสเราจะบอกท่านนั้นหรือไม่ก็ได้ค่ะ ทีนี้คุณบุศกรเลือกที่มีโอกาสและมีโอกาสได้บอกทำให้ ได้ทำกรรมใหม่นะคะดร.ผุสดีก็ได้โอกาสรับประโยชน์นั้นค่ะ เปิดไมค์เลยค่ะ เปิดไมค์ใหม่นะคะ ช่วยเปิดไมค์คุณบุศกรด้วยค่ะ เดี๋ยวนะคะ อาจจะเป็นทาง สื่อที่ต้องช่วยนะคะ
ค่ะค่ะ คือจริงๆอ่ะชื่นชมจิตอาสาทุกท่านเลยค่ะแบบรู้สึกแบบอบอุ่นมากเลยนะคะแล้วก็แบบไม่ได้นึกหวนถึงเพื่อนฝูงคนอื่นไลน์เลยอะไรนี่แทบจะ ไม่อยากจะจิ้มแล้วค่ะมันเสียเวลาชีวิตมากค่ะแล้วชื่นชมดร.ผุษดีนะคะว่าท่านเป็นคนที่แจ่มใสเบิกบาน แบบว่าดูท่านแล้วสดชื่นมากเลยค่ะมีพลังเวลาดูท่านเนี่ยส่องดูแล้วก็สะอาดสะอ้านแบบว่าสดชื่นค่ะแบบท่านมีจิตที่เบิกบานนะคะค่ะ ค่ะแล้วก็ดร.นิดหน่อยนะคะก็มีความรู้สึกว่าท่านพูดอะไรเนี่ยแบบ เราค่อยๆฟังสบายมากเลยค่ะแบบท่านพูดช้านะคะแล้วก็ได้ใจความแล้วก็พูดได้ครบถ้วนนะคะส่วนคุณเรือนแก้วนะคะเห็นในไลน์อะค่ะว่าท่านน่ะเมตตามากเลยท่านตอบทุกคนเลยค่ะบางครั้งเราคิดว่าเอ๊ะเราจะเที่ยวไลน์หาคนนู้นคนนี้เนี่ยเขารู้จักเราหรือเปล่าเขาจะ เขาจะแบบว่าเหมือนกับเหมือนไม่ได้ทำความรู้จักกันว่าเป็นการส่วนตัวแต่ยอมรับแล้วค่ะว่าได้เข้ามาในหมู่มิตรดีจริงๆค่ะแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะจะเพียรพยายามนะคะรู้เพียรรู้พักค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณบุศกรค่ะ ท่านต่อไปนะคะ